ท่านเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆแต่อีกฟากหนึ่งนะครับเราก็มีคำถามอยู่ว่าทำไมบางคนถึงยังไม่เปลี่ยนทำไมคริสเตียนบางคนถึงกลับดำเนินชีวิตไม่ได้ต่างกับเดิมเลยทำไมบางคนถึงแช่อยู่ในบาปของเขาและไม่ยอมที่จะหลุดพ้นทำไมบางด้านในชีวิตของเราเนี่ยมันยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงสักที หัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สื่อเนื้อแท้ของคนเป็นที่ของชีวิตฝ่ายวิญญาณเป็นศูนย์กลางของชีวิตที่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนเราทุกคนและถ้าเปลี่ยนใจได้ก็เปลี่ยนชีวิตได้คนที่ใจแข็งกระด้างจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายๆจะไม่มีร่องรอยของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเขามันทำให้ลึกที่สุดแล้วมันจะมีความโดดเดี่ยวและขาดความสุขที่แท้จริงเสรีภาพที่แท้จริงเกิดผลไม่ได้แล้วการเปลี่ยนแปลงที่เป็นฤทธิ์เดชของพระวจนะเลยเกิดขึ้นในคนใจหินไม่ได้เลยมีอะไรไหมครับในหัวใจท่านวันนี้เราทำด้วยความโกรธเราทำด้วยความขมขื่นเราใช้ชีวิตด้วยความบาดเจ็บเรารู้สึกว่าเราถูกทำลายและมันทำให้ใจเรามีความแข็งกระด้างต้องการแก้เผ็ดพระเจ้าชำนาญมากในการเปลี่ยนหัวใจพระเจ้ารักเรามากจนไม่อยากให้เราต้องเก็บหัวใจหินนี้ไว้ในบางเรื่องพระเจ้าบอกว่าอย่างแรกคือพระเจ้าจะให้ใจเนื้อใจเนื้อหมายถึงใจที่มันอ่อนโยนรู้สึกรักรู้สึกห่วงใยรู้สึกสงสารรู้สึกเมตตาเป็นใจที่ไวกับบาปและพร้อมสำหรับการตอบสนองพระเจ้าไม่ได้คาดหวังให้เราทำเองแต่พระเจ้าคาดหวังให้เรายอมให้พระองค์ทำถ้าคุณค้นพบสิ่งที่คุณรักและพระเจ้ากลายเป็นผู้ที่คุณรักเมื่อนั้นหัวใจมันจะถูกเปลี่ยนเพราะคนจะไม่ถูกเปลี่ยนจนกว่าจะเปลี่ยนสิ่งที่เขารักและเมื่อหัวใจเรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจเมื่อนั้นหัวใจเราจะถูกเปลี่ยนเป็นใจเนื้อไปเองเราจะรักสิ่งที่พระเจ้ารักและเกลียดสิ่งที่พระเจ้าเกลียดความโหยหาต่อบาปจะถูกเปลี่ยนจะกลายเป็นความปรารถนาในความชอบธรรมแทน เมื่อหัวใจถูกต้องหลายสิ่งที่ผิดทางจะกลับมาถูกต้องอีกครั้งมีของขวัญชิ้นหนึ่งที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ของขวัญชิ้นนี้ชื่อว่า free will เสรีภาพในการตัดสินใจคุณสามารถจะสร้างเส้นทางใหม่ได้คุณสามารถจะใช้ free will นี้เปลี่ยนสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ได้ตัดสินใจที่จะไม่เป็นหินอีกต่อไป และนี่คือของขวัญเพื่อเราจะเปลี่ยนชีวิตนับจากนี้ไปได้ทุกวินาทีบางท่านวันนี้มีบางด้านของชีวิตที่ท่านรู้ว่ากำลังเป็นใจแข็งเป็นใจที่ไม่ยอมรีบเปลี่ยนก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ